สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องหนุ่ยหนีเมือง คลิปนี้ผมได้รับการติดต่อจากรุ่นน้องท่านหนึ่งให้มาลงแรงช่วยกัน ที่จะซ่อมแซมระบบคลัตช์ของเจ้ารถโฟล์คตู้หัวแตงโมคันนี้ ซึ่งในการซ่อมแซมระบบคลัตช์หรือระบบเกียร์ของรถโฟล์คคลาสสิกแอร์คูลเนี่ยจำเป็นต้องยกเครื่องยนต์ลงก่อน แต่ทั้งรุ่นน้องและตัวผมไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์มีความชำนาญมากมายในการซ่อมรถโฟล์คคลาสสิกพวกนี้เลย อาศัยแค่ว่าตัวผมเนี่ยเคยยกเกียร์เปลี่ยนคลัตช์รถญี่ปุ่นมาบ้าง รถคันนี้เป็นโฟล์คตู้หัวแตงโม t สอง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไม่สามารถถอดแผ่นเหล็กปิดด้านท้ายเครื่องออกได้ จะต่างจากโฟล์คตู้หัวแตงโมปี หกแปด ที่ถอดโล่งได้มากกว่า ดังนั้นเราจะเริ่มจากถอดแผ่นเหล็กปิดห้องเครื่องด้านท้ายนี้ออกก่อน ตอนถอดเครื่องยนต์ลงมาแล้วอาจจะต้องใช้แม่แรงยกด้านท้ายรถให้สูงกว่าปกติ เพื่อให้สามารถนำเครื่องยนต์ออกมาด้านนอกได้ หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องมุดเข้าไปเพื่อทำการถอดเปลี่ยนชุดคลัตช์จากภายใน ตอนนี้เราก็ทำการถอดแผ่นเหล็กปิดห้องเครื่องด้านท้ายออกแล้วนะครับ ต่อมาก็จะทำการถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออก ถอดแค่ขั้วลบก็พอไม่ต้องยกแบตเตอรี่ออกมาเพราะว่ามันไม่ได้เกะกะในการทำงานครับ
พวกสายคันเร่งเนี่ยสายคันเร่ง สายไฟเข้าคอย สายน้ำมันเข้าปั๊ม เอ ซี อะไรพวกเนี้ย เองก็ไล่ดูเลยว่าอะไรที่มันโยงมาจากตัวตัวถังแล้วมันต้องต้องมามาลิงก์เข้าในระบบมั่งอ่ะ ปลดพวกนี้ออก
อืม
แต่ถ้าตัวไหนมันมีหลายเส้นก็ จำไว้ด้วยว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ถ่ายรูปไว้ด้วยก็ได้
เออถ่ายไว้ดีกว่า
อืม เผื่ออะไรเส้นแดงเส้นดำเส้นบวกแล้วเวลาใส่กลับใส่กลับแล้วมันสลับเงี้ย อืม อืม แล้วก็ฝั่งนี้สายไฟเข้าไดชาร์จ ชุดเมื่อกี้เข้าคอยเข้าคอยจุดระเบิด แต่แบบนี้ก็ถือว่าโล่งนะพอไปดูพวกพวก ที สาม หรือพวกไอ้ ไอแวนไทสามห้องเครื่องมันอย่างรกเลย แคบแคบด้วย เต่าก็แคบ
โอ้ตู้
เออ
ตู้ยกเครื่องลงง่ายสุดแล้ว
ตู้เนี่ยโล่งสุดแล้วอะ
เพราะมันโล่ง
ถึงจะถึงจะถอดคานท้ายไม่ได้แต่มันก็ยังโล่งกว่าอยู่ดีอะตอนเราทำงาน
ถ้าถอดคานท้ายคานท้ายได้เนี่ยโห
สบายเลย ยกรถขึ้นนิดเดียวเอง
เมื่อเราทำการถอดชุดสายไฟเข้าคอย สายน้ำมัน สายไดชาร์จ แล้วก็หม้อกรองอากาศออกแล้ว ก็เอาแม่แรงมาทำการยกที่เกียร์ครับ เพื่อจะให้ล้อหลังรถเนี่ยลอยขึ้น จากนั้นใช้สแตนสามขาปรับความสูงให้พอดีมาลองที่คานตำแหน่งนี้
พอแล้วพอแล้ว ความสูงได้แล้ว ฝั่งนั้นก็ตรงนั้น
ทำการลงแม่แรงและถอยแม่แรงมาขึ้นที่ใต้เครื่องยนต์บริเวณตำแหน่งจุดถ่ายน้ำมันเครื่อง
ตอนนี้ เรามาดูที่ใต้เครื่องแล้ว ตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยตามที่ไฟส่องเนี่ยจะเป็นส่วนเครื่องยนต์ แล้วก็
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
จุดยึด
ร้อยสิบสาม
จุดยึดหน้าเกียร์นะจะเป็นตรงนี้เบอร์สิบสี่หรือหรือหรือสิบเจ็ดนั่นแหละ
อ๋อนี่เหรอ อ่าถูกแล้ว
นั่นแหละทางนั้นมันถูกแล้ว คลายก่อนแต่ยังไม่ต้องเอาออก
สองตัวเองเหรอ
ข้างบนน่าจะมีอีกสองเป็นสี่ตัวน้อยมากถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนี่เป็นสิบกว่าตัว หัวหมูรอบเลยเอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้ก็ถอด น็อตหัวหมูตัวด้านด้านบนอยู่หลังโก่งพัดลมออกหมดแล้วฮะสี่ตัวด้านล่างสองด้านบนสองมั่ง ทีนี้เดี๋ยวจะถอดคานเครื่องตัวนี้ ถอดคานเครื่องตัวนี้เนี่ยคานยาวที่มันหิ้วที่มันรองเครื่องไว้อยู่เนี่ย ก็คงจะค่อยๆงัดหน้าแปลนเครื่องออกมาแล้วก็ลงแม่แรงได้แล้ว
เมื่อถอดน็อตยึดหน้าแปลนเครื่องยนต์กับเกียร์สี่ตัวออกแล้วเราก็มุดเข้าไปด้านใต้ใช้ไขควงปากแบนแล้วก็เหล็กงัดยางค่อยๆงัดให้เครื่องยนต์กับเกียร์มันค่อยๆแยกออกจากกัน ถึงแม้เราจะสามารถงัดหน้าแปลนเครื่องยนต์กับเกียร์ให้แยกออกจากกันแต่มันก็ไม่หลุดออกมาได้โดยง่าย คนหนึ่งจะมุดเข้าไปงัดหน้าแปลนเครื่องพร้อมกับส่องดูระยะของปลายเพลาเกียร์และคลัตช์หามุมที่จะให้มันหลุดออกจากกันส่วนอีกคนควบคุมแม่แรงอยู่ด้านนอกว่าจะต้องถอยเครื่องออกมาหรือว่าลดแม่แรงลง เมื่อขยับจนปลายเพลาเกียร์ใกล้จะหลุดจากท้ายเครื่องก็ช่วยกันดึงเครื่องถอยออกมาได้เลยสำคัญคือต้องช่วยกันประคองจับเครื่องไว้อย่าให้หล่นจากแม่แรง ดึงเครื่องให้หลุดออกมาจากเกียร์ได้แล้วก็ทำการลงแม่แรง จากนั้นหาอิฐหรือขอนไม้มารองใต้เสื้อสูบทั้งสองข้างป้องกันเครื่องยนต์พลิกหล่นจากแม่แรง
โอ้ นี่นะครับเครื่องโฟล์ค เครื่องรถตู้โฟล์คพันหก ถอดมาแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้งานที่เราทำวันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนคลัตช์เพราะว่าคันนี้มีการคลัตช์หมดแล้ว ที่ต้องถอดต่อไปก็จะเป็นชุดหวีคลัตช์
เบอร์
ก็จะดูแผ่นคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็
สิบสอง
สภาพหวีคลัตช์ก็เริ่มแย่แล้วโชค
อืม
แต่ยังพอยังพอถูไถได้แต่ถ้าเปลี่ยนไหวเลยก็ดีเหมือนกัน
ไว้เปลี่ยนเลยพี่
อืม เนี่ยต่อไปก็จะถอด น็อตเบอร์สิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยรอบรอบ รอบรอบแผ่นกดคลัตช์เนี่ยออกมา
สิบสี่อ่ะ
สิบสี่หรือสิบห้ามาสองตัว ทีนี้ในฝั่งฝั่งเกียร์เนี่ยก็จะมีจุดที่ต้องเปลี่ยนต้องใช้คือลูกปืนกด ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ครับ ตัวนี้โดยมากมันจะต้องเปลี่ยนเพราะว่ามัน มันน่าจะมีอาการสะดุดแล้วแหละ
ต้อง mark ไหมเนี่ยว่าตัวไหนตัวไหน
ไม่ต้อง
อืม
แต่ตอนใส่อาจจะต้องใส่ ใส่กดไล่ให้มันเป็นแนวทะแยงให้มันให้มันลงลง balance กันน่ะ
อืม
หวีมันจะค่อยค่อยค่อยกดกดลงไปตามแนวที่การเราเราไขนั่นแหละ
นี่หวีแล้วน่าจะเริ่มล้าแล้วมั้งเนี่ย
มันสึกเยอะแล้วเนี่ยตัวปลายเนี่ย
ไม่ค่อย อืม
กดน็อตยึดหวีคัดรอบแล้วครับน่าจะยกออกมาได้แล้ว ออกครับ
ตื้อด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 ื้อ
<laughs> ต้องมีซาวด้วยเหรอ
ดื้อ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 
อืม ดูแผ่นก่อน ดูแผ่น
โอ้โห โรงงานดีใจอ่ะ
เหลือแต่เหล็ก เดี๋ยวไปดูข้างนอก
ใช้โรงงานดีใจเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห
โคตรโหดเลย
เยอรมัน แผ่นไปแล้ว ทีนี้ดูไฟวิน เรารูปดูตามเนี้ย สภาพนี้ถ้าจะ เจียได้ก็ดีแต่ถ้าเจียมันก็เราต้องมีมีบล็อกมีปืนลมมายิงตัวนี้ออกเนี่ย
โอ้ยไม่มีเราไม่มี
อืมแต่ถ้าไม่มีแก้ขัดคือเอาผ้าทรายขัดขัดขัดให้มันให้มันไม่ลื่นอ่ะมันก็จะมันก็จะจับดีขึ้นนิดนึงอืม
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าแหวนอะไร
โอ้โห
อันนี้ก็อันนี้ก็เศษแผ่นคลัตช์ ร่อนมาเป็นข้าวเกรียบเลยครับ ตอนแรกก็นึกว่าไฟวิวมันแตกแล้วว่าทำไมมันเป็นร่องๆอย่างนี้โอเคโอเค อืมหน้าไฟวิวยังได้อยู่หรอก
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
โหโอ้โหโอ้โห
แต่แผ่นน่ะร่อนไปหมดแล้ว
เอ้า ไม่แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย
มันหมดสภาพไง
หรอ
มันหมดสภาพมันด้วยความร้อนความอะไรด้วยอ่ะ คือขัดเอาฝุ่นออกอะไรให้หมดเลย
ไอ้พวกนี้พวกนี้ไอ้นี่หมดเลยเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นลูกปืนไฟวิวครับ
เนี่ยสามหก
ในนี้ ได้ อันนี้ได้
เป๊ะเลยเหรอ
ได้
ต้องตีมันออกอะเนาะ
นี่ฮะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาเครื่องออกมาจะจะถอดคลัตช์จากข้างในแต่ว่า ทำไปทำมาแล้วก็ต้องเอาออกมาจนได้แหละ เพราะว่า เราต้องการจะถอดไฟวิวออกมาด้วย มันอาจจะต้องไปหาปืนลมยิงต้องไป หาอู่หาร้านให้เขายิงออกให้ น็อตไฟวิวเป็นเบอร์สามสิบหก ลองเอา ลองเอาประแจต่อเองแล้วแหละแล้วลองตีตีดูปรากฏว่า พอเราตีออกน็อตไฟวิวไม่ออก แต่ว่า น็อต น็อตพูเล่ข้างหน้าเนี่ยที่ตัวที่จับเนี่ยมันคลายแทน เลยต้องไปหาบล็อกยิง
ร้อยมิลเหรอ สองร้อยมิลนี่มันวัดตรงไหนนะพี่
เขาบอกว่าคัดสองร้อยมิลเหรอ เส้นผ่าศูนย์กลางมันหรือเปล่าสองร้อยมิลก็ยี่สิบเซน ดูกันชัดข้างนอกอีกทีหนึ่งครับนี่ สภาพแผ่นคลัตช์ เหลือแต่เหล็กฮะ สาเหตุ นอกจากหมดแล้วจริงๆตอนแรกมันเหมือนไม่จะไม่หมดหรอกแต่มันร่อนออกมานี่ไง แผ่นที่มันร่อนออกมาเนี่ย เหลือแต่เหล็ก เยอรมันร้องไห้เลย ส่วนอันนี้หน้า
ใช้ของกูเหรอ
<laughs>
ใช้ของกูสักคุ้มเหรอ
หน้าหน้าหวีกดอันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีลูกปืนกดตัวนี้นี่ ยังโอเคอยู่นะไม่ไม่รุนไม่สึก ใช้ต่อได้หรือจะเปลี่ยนก็ดีหรือเก็บไว้เป็นสแปร์ก็ได้ มาดูหวี ตัวปลายหวีนี่ก็ เริ่มสึกแล้ว อืม
Three hours later.
ตอนนี้เราก็กำลังมาหาแหล่งอะไรครับ เป็นอู่และร้านอะไรแห่งหนึ่ง ละแวกรามคำแหง
รายการอะไหล่ที่ซื้อไปวันนี้เป็นชุดคลัตช์ยี่ห้อซาร์กจากเยอรมัน ประกอบด้วยแผ่นคลัตช์ชุดหวีคลัตช์และก็ลูกปืนกดคลัตช์ ได้อะไหล่ครบแล้ว แล้วก็ได้งานงอกเพิ่มเข้ามานิดหน่อย คือเราทำการถอดน็อต flywheel ออกมาเพื่อจะเช็คลูกปืน flywheel ครับ แล้วพอตอนใส่กลับเนี่ยพบว่าเกลียวมันรูด โชคดีที่มาเกลียวรูดอยู่ที่อู่พอดี ช่างเลยทำการหาน็อตใส่ทดแทนให้ครับ ที่สำคัญคือเราได้ประกอบน็อต flywheel ใส่กลับเข้าไปอย่างถูกต้อง มีประแจปอนด์ขันตามค่ามาตรฐาน ซึ่งถ้าเราประกอบใส่กันเองที่บ้าน หรือว่าไปให้ตามอู่รถทั่วๆไปเขาทำให้เนี่ย อาจจะไม่ได้ค่าสเปคที่ถูกต้องก็ได้ ค่าประแจปอนด์ในการขันน็อต flywheel รถโฟล์คตู้อยู่ที่ เก้าสิบ ปอนด์ครับ
เอาใหม่ไหม
มาใส่แนวทะแยงกันเข้าไปก่อน
เอาใหม่ไหม
ไม่ต้องใส่ไปเลยไม่เป็นไร เวลาขันแล้วก็ขันไล่ไล่แนวทะแยง มันจะได้ค่อยๆกดลงเฉลี่ยพอๆกัน
อ๋อต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆ
ใช่ ถ้ามันฝืดเมื่อไหร่แล้วก็คลายทิ้งเลย ต้องขัน มันจะเอียงอยู่ ถ้าคลัตช์เอียง
เครื่องมือที่สำคัญในการประกอบชุดคลัตช์คือสปายเพลาเกียร์ครับ ใช้สวมแผ่นคลัตช์เข้ากับหน้า flywheel ขณะที่เรากำลังทำการประกอบชุดหวีกดคลัตช์เพื่อให้แผ่นคลัตช์เนี่ยมันอยู่ใน center ตรงกลางที่สุด ถ้าเราประกอบชุดคลัตช์โดยที่ไม่มีสปายเพลาเกียร์เสียบให้ได้ center เนี่ย มันจะทำให้เรายกเครื่องยนต์ใส่เข้ากับเกียร์ไม่ได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างเอกแห่งอู่รถโฟล์ครามคำแหงนะครับสำหรับเครื่องมือพิเศษและเทคนิคข้อมูลดีๆนะครับ น็อตยึด flywheel ของรถโฟล์ครุ่นเก่านะครับ มันจะมีลูกปืน flywheel อยู่ด้านในของน็อตเลย ตัวนี้ที่เปลี่ยนเพราะว่าเกลียวมันรูด เปลี่ยนน็อตก็เท่ากับว่าได้เปลี่ยนลูกปืนไปพร้อมกันเลย และนี่คืออะไหล่ทั้งหมดที่เราเปลี่ยนออกมาในวันนี้ ยกชุด กลับถึงบ้านในเวลาเกือบๆหนึ่งทุ่ม เราจะทำการยกเครื่องขึ้นกันคืนนี้เลย ก่อนอื่นใช้น้ำมันเบนซินทำการล้างฝุ่นด้านในของหัวหมูเกียร์ให้สะอาด
ไม่มีแปรง
แปรงสีฟันเหรอ
เออแปรงสีฟันมีปะ
ไป
จากนั้นใช้จระบีทาตำแหน่งปลอกสไลด์ด้านปลายเกียร์
ด้านหน้าหน้าลูกปืนออกมาข้างนอกไอ้ส่วนที่เป็นหูกิ๊บอยู่ด้านบนอย่างตอนแรกถูกแล้ว
เหรอ
ใช่ สอดเข้าไป แล้วก็ เห็นว่านั่นอ่ะไอ้หลังตัวขากดอ่ะมันจะมีร่องหน่อยนึงอ่ะเอาไขควงแบนหรือว่าครีมปากแหลมอ่ะบิดให้ขากิ๊บ มันลงไปมันลงไปล็อกกับไอ้ขาข้างหลัง เออ ตอนเราออกมาดึงมันก็พอไหวเพราะเราเข้ามันแต่หนักกว่ามันไม่มีล้อ
ใช้แผ่นยางหนาๆรองแล้วช่วยกันขยับเครื่องเข้าไปด้านในรถ จากนั้นหนึ่งคนยกเครื่องตะแคงขึ้นหนึ่งด้าน อีกหนึ่งคนสอดแม่แรงตะเข้เข้าไปด้านในเพื่อลองขยับเครื่องขึ้นมาวางอยู่บนแม่แรงตะเข้
ต้องยกขึ้นก่อนไหม
ถ้ามันถ้ามันไม่ตรงกลางเราเราต้องต้องดันดันแม่แรงดันเครื่องให้มันให้มันกลางกว่านี้ ดูอย่างนี้
อันเอาเหล็กแดงไหม เหล็กแดงเข้าได้ไหมล่ะ
แดง แดงมันก็อย่าง
ให้มันผมว่ามันเอียงนะพี่
เอียงแล้วเหรอ
มันเอียงจากฝั่งฝั่งกลางเลยเนี่ย
ช่วยกันเล็งให้หน้าแปลนเครื่องตรงกับหน้าแปลนเกียร์มากที่สุด จากนั้นโยกแม่แรงยกเครื่องขึ้น
ได้ไหม ไปหน้าได้ไหม
ค่อยๆดันเครื่องเดินหน้าเข้ามา อีกคนอยู่ข้างใต้คอยเล็งปลายเพลาเกียร์ให้ตรงกับรูแผ่นคลัตช์
อืมระวังนะอุ้ยเอียงแล้ว
ได้ไหม
ได้ หน้ามาได้อีก
เอามาอีกนะ
นิดนึงไอตัวตัวหัวหมูที่มันที่มันตัวเดียวเนี่ยมันไม่ถึงโอเคโอเคโอเคต้องงัด
พี่ก็งัดมาฝั่งนี้ฝั่งฝั่งผมเลย
เอา
เอาไหม
แผ่นสองตัวมันเข้าไปในรูแล้วแต่ว่า เครื่องมันจะมันไม่ ระดับปากมันจะไม่ตรงกับเกียร์ มันต้องช้อนท้ายมันขึ้น
เราต้องเราต้องยกท้ายขึ้นอย่างเดียวถูกไหม
ใช่ยกท้ายแล้วดันหน้ายกท้ายดันหน้าแล้วก็
อ๋อ อ่าเดี๋ยวกันนะ
เพื่อให้เฟืองปลายเกียร์มันใส่เข้ากับรูแผ่นคลัตช์ได้ ผมได้ทำการยกล้อขึ้นข้างหนึ่ง แล้วเข้าเกียร์ เมื่อเข้าเกียร์แล้วเวลาเราหมุนล้อรถเนี่ย ปลายเฟืองเพลาเกียร์มันจะหมุนเข้าหารูเฟืองแผ่นคลัตช์ได้ เวลาที่รูเฟืองแผ่นคลัตช์มันตรงกับปลายเพลาเกียร์เนี่ย เราจะรู้ได้โดยที่ว่าเราจะหมุนล้อต่อไม่ได้แล้ว มันจะมีอาการขัดเหมือนคาเกียร์ นั่นแหละครับ ถือว่าถูกต้องลุล่วงแล้ว ทีนี้ก็ช่วยกันออกแรงยกเครื่องให้ชนกับหน้าแปลนเกียร์ได้เลย แล้วทำการขันน็อตยึดรอบๆหน้าแปลนเกียร์ด้านล่างและด้านบนสี่ตัว น็อตยึดหน้าแปลนตัวบนฝั่งใกล้กับขากดคลัตช์ เจ้าของทำการเปลี่ยนเป็นน็อตหัวหกเหลี่ยม เพื่อสะดวกในการ service
ตั้ง
ปรับตั้งระยะขากดคลัตช์ให้เหมาะสม
ถ้ามันตึงไปเราก็หย่อนมันหน่อย
ปรับตั้งระยะคลัตช์ประกอบอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ออกมาลองวิ่งกันดู ขับได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะตอนออกตัวเนี่ยมีกำลังค่อนข้างดี เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เป็นเยอรมันยกชุดขนาดนี้เนี่ยก็ใช้ได้ยาวๆอีกหลายปีเลยครับ งบค่าอะไหล่ในการซ่อมครั้งนี้ หกพัน กว่าบาทครับ ได้เปลี่ยนเอง save ค่าแรงช่างในการยกเครื่องเปลี่ยนคลัตช์ไปร่วม สี่ห้าพัน กว่าบาท และยังได้ประสบการณ์ด้วย
โดดเป็นม้าเลยอ่ะ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์แก่เพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ใช่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจช่องหนุ่ยหนีเมือง สวัสดีครับ